สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์อรัญญามิ่งขวัญหรือสั้นๆว่าครูยานะคะ เช่นเดิมค่ะ เรียนรู้ทำกินสร้างอาชีพนะคะ กับโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้เนี่ยครูยาจะมานำเสนอเมนูกรอบเค็มค่ะนะคะ กรอบเค็มเนี่ยต้องบอกว่าเป็นขนมไทยโบราณชนิดหนึ่งนะคะ สามารถทำทานเองได้ที่บ้านหรือว่าทำเป็นของฝากนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ หรือว่าเทศกาลอื่นๆก็ได้ค่ะเพราะว่าเนี่ยเขาเรียกว่ากรอบเค็มเนี่ยสามารถทำแล้วเก็บไว้ได้นานนะคะ เป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มเรียนรู้นะคะ ส่วนผสมของกรอบเค็มกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมหลักของกรอบเค็มของเรานะคะ วันนี้เนี่ยเราเลือกใช้แป้งสาลีค่ะ แป้งสาลีเนี่ยเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ อยู่ที่ปริมาณ 200 กรัมค่ะนะคะ เทใส่ที่ร่อนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าเนี่ยอยู่ที่ปริมาณ 35 กรัมนะคะ แป้งสาลีเนี่ยจะทำให้ส่วนผสมของกรอบเค็มเนี่ยมีความกรอบ แป้งข้าวเจ้าจะแข็งแล้วก็อยู่ตัวขึ้นมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยพริกไทยค่ะ วันนี้เนี่ยเราใส่พริกไทยดำนะคะ ลงไปในแป้งปริมาณ ครึ่งช้อนชาค่ะ หรือบางคนบอกว่าถ้าชอบมากกว่านี้อยู่ที่ 1 ช้อนชาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะร่อนทั้ง 3 อย่างเนี่ยค่ะ รวมกันนะคะ ใส่กะละมังหรือว่าภาชนะที่แต่ละบ้านเนี่ยมีได้เลยนะคะ การร่อนเนี่ยจะทำให้แป้งเนี่ยมีลักษณะเบานะคะ สังเกตไหมคะ มันจะมีเม็ดๆอยู่นะคะ เนี่ยแหละค่ะ เราเลยต้องทำการร่อนแป้งก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการร่อนแป้ง ต่อไปมาดูส่วนผสมอื่นๆของเรานะคะ เราก็จะมี กะทิค่ะ กะทิเนี่ยใช้ได้ทั้งกะทิสดหรือว่ากะทิสำเร็จรูปนะคะ อยู่ที่ปริมาณเศษ1/4ถ้วยตวงค่ะ เทใส่ภาชนะใบใหญ่ก่อนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสเนี่ยจะทำให้กรอบเค็มของเราเนี่ยมีลักษณะที่กรอบทนนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงมาปริมาณ 1 ช้อนชาค่ะ เกลือป่นนะคะ นิดนึงค่ะ ประมาณเศษ1/8ช้อนชานะคะ เราก็จะคนส่วนผสมของเหลวนี้ให้เข้ากัน ตามด้วยไข่แดง ของไข่ไก่นะคะ 1 ฟองค่ะ ขอเป็นเบอร์ 3 หรือว่าเบอร์ 2 ก็ได้นะคะ ถ้าเบอร์ 1 เนี่ยไข่เขาจะฟองใหญ่เกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราจะคนส่วนผสม ของเหลวเนี่ยให้ละลายเข้ากันก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำตาลทราย เกลือ ไข่แดงเนี่ยเข้ากันเรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วเราจะนำส่วนผสมของเหลว นะคะ ใส่ลงในแป้งค่ะ นะคะ เทส่วนผสมลงไปให้หมดเลยนะคะ ทีเดียวได้เลยค่ะ ทำการนวดแป้งนะคะ เราจะนวดด้วยมือ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราใช้พายางเนี่ยตะล่อมให้เข้ากันก่อนได้นะคะ ค่ะ และใช้มือนวดได้เลยนะคะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็นวดแป้ง กับส่วนผสมของเราทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ลักษณะแป้งที่ได้จะมีลักษณะแห้งๆนะคะ แป้งลักษณะที่ได้จะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ จะมีลักษณะสีนวลๆของตัวไข่แดง สีดำๆจะมาจากพริกไทยดำที่เราใส่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆ นวดด้วยอุ้งมือนะคะ สังเกตว่าแป้งเนี่ย จะร่อนไม่ติดมือนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะแห้งนะคะ ไม่ได้นุ่มมากจนเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวพอแป้งเรานวดเข้ากันเรียบร้อย เราจะต้องพักแป้งของเราตรงนี้ค่ะ ไว้ 30 นาทีนะคะ เพื่อแป้งจะเกิดความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ส่วนผสมของไข่กะทิน้ำปูนใสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อแป้งนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เข้ากันได้ลักษณะแบบนี้ก็พอค่ะ และพักแป้งไว้ได้เลยนะคะ 30 นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการนวดแป้งของเรานะคะ แป้งนะคะที่นวดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะแรปไว้ก่อนค่ะ ไม่ให้เขาโดนลมนะคะ ถ้าเราเรียกว่าโดนลมแล้วเนี่ยแป้งจะเกิดความแห้งนะคะ หรือ จะใส่ถุงพลาสติก ก็ได้นะคะ ทำอย่างไรก็ได้ค่ะ ไม่ให้แป้งของเราเนี่ยโดนลมนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่วงระหว่างพักแป้งเนี่ยค่ะ เราก็จะมาดูส่วนผสมของน้ำเคลือบกรอบเค็มเรานะคะ หลักๆเนี่ยเราจะต้องมีตัวนี้เลยค่ะ ที่เราเรียกว่าสามเกลอก็นะคะ ก็คือรากผักชีค่ะ กระเทียม แล้วก็พริกไทยนะคะ วันนี้อย่างเดิมเราใช้เป็นพริกไทยเม็ด แล้วก็เป็นพริกไทยดำนะคะ แล้วเราจะนำมาโขลกรวมกันค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราโขลกเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูส่วนผสมหลักอื่นของเรา ความหวานเราจะได้มาจากน้ำตาลปี๊บนะคะ จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลอ้อย หรือน้ำตาลโตนดได้ตามสบายนะคะ อยู่ที่ปริมาณ 150 กรัมค่ะ น้ำปลานะคะ แล้วก็เกลือค่ะ น้ำนิดนึง เพราะบางทีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นก้อนนะคะ เราต้องใช้น้ำเปล่าช่วยนิดนึง ตามด้วยเนยค่ะนะคะ ความเหนียวเราจะได้มาจากแบะแซนะคะ แบะแซเนี่ยเราใส่ปริมาณที่เล็กน้อย แต่บางคนบอกว่าถ้าหายาก ไม่มีไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ก็ได้ค่ะนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะโขลกรากผักชี กระเทียม พริกไทยเนี่ยค่ะ ให้เข้ากันนะคะ ถ้าบางคนบอกว่าอยากได้มีลักษณะเห็นชิ้นของตัวเขาเรียกว่าสามเกลอเนี้ยเราก็โขลกหยาบๆได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะขอแบบโขลกหยาบๆนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าในส่วนผสมของเราเนี้ยใช้รากผักชี กระเทียมแล้วก็พริกไทยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแป้งที่เราพักไว้นะคะเขาจะมีความนุ่มนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราแบ่งแป้งออกมานะคะ เราตัดก้อนแป้งออกมาค่ะ เนี่ยนะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ นำก้อนแป้งของเราเนี่ยค่ะ มาคลึงนะคะ มาคลึงเป็นเส้นนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ตัด ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้ได้เลย อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นเทคนิคนะคะ แต่บางคนเนี่ยบอกว่าไม่คลึงเป็นเส้นแล้วเด็ดออกมาเป็นก้อนๆแบบนี้นะก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ การทำกรอบเค็มเบื้องต้นเราต้องมีไม้กดคลองแครงนะคะ ก็จะมีให้เลือกใช้ได้ตามสบายนะคะ จะเป็นแบบไม้จะเป็นแบบพลาสติกก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำแป้งที่เราแบ่งไว้เนี่ยค่ะ มากด เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถาดหรือใส่ภาชนะ เรียงไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปทอด ทำแบบนี้จนหมดนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเทคนิคของครูยานิดนึงว่า พอกดไปเยอะๆเนี่ยอาจจะเจ็บนิ้วนะคะ ให้เราใช้ไม้เนี่ยค่ะ ใช้ไม้คลึงเขาออกมาให้ได้ลักษณะ เป็นรูปลีลีก่อน แบบนี้ค่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมากด บนไม้คลองแคลงอีกรอบหนึ่ง เราจะใช้แรงหรือว่าพลังงานของเราเนี่ยน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำไปมากๆเนี่ยมันจะเกิด นิ้วเจ็บนิ้วโป้งนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ พอกดมาปุ๊บเขาจะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ นะคะสำหรับแป้งที่เราคลึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะ เขาเรียกว่านำมาทอดนะคะ ในน้ำมันร้อนไฟปานกลางนะคะ และเวลาทอดเนี่ยค่ะ ให้ใช้ตะหลิวหรือว่าทัพพีโป่งเนี่ยค่ะ กดไปที่ตัวแป้งนะคะ คนตลอดเวลานะคะ แป้งเขาจะได้เกิดการฟูขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็สีสม่ำเสมอค่ะ น้ำมันที่เราใช้ทอดวันนี้เราเลือกใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตตัวแป้งนะคะ แป้งเขาจะพอง มีการพองตัว หนึ่งในส่วนผสมที่เราใช้เนี่ยมีทั้งกะทิ มีทั้งไข่แดง มีทั้งน้ำปูนใส เขาก็จะเกิดความกรอบ แล้วก็การพองนะคะ เนี่ยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้สีเขาสม่ำเสมอกันนะคะ สังเกตว่าเวลาที่เราใส่ครั้งแรกเนี่ย ในแป้งเนี่ยมีส่วนผสมของน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีฟองมาก ดูอย่างไรว่าแป้งใช้ได้แล้วแป้งสุกแล้วนะคะ ฟองเขาจะหายไปค่ะ สังเกตไหมคะ ตอนนี้เริ่มมีฟองน้อยลงจากครั้งแรกนะคะ ใช้ไฟทอดไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง ถ้าคุณใช้ไฟแรงเนี่ย ส่วนผสมของคุณเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่า ด้านในเนี่ยไม่สุกนะคะ ตอนนี้เราทอดมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ เห็นสังเกตฟองนะคะ ฟองเขายังมีอยู่นิดๆ สีแบบนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องรอให้สีเข้มกว่านี้ ถ้าสีสวยหรือว่าอ่อนๆแบบนี้เขาเรียกว่าความกรอบของเขาเนี่ยจะมีน้อยค่ะ ต้องเข้มกว่านี้เขาจะกรอบมากนะคะ เดี๋ยวเรารอกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ กรอบเค็มที่เราทอดเหลืองเป็นที่น่าพอใจสำหรับของเรานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนำขึ้นมาพักค่ะ ใส่ในกระดาษซับมันนะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้จนหมดแป้งค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมแป้งที่เราทอด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาลักษณะตามนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราไปดูวิธีการทำน้ำเคลือบของเรากันได้เลยนะคะ เราก็จะมี เนยค่ะ ใส่ลงไปในกระทะได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วย รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะผัดเนย กับรากผักชีกระเทียมพริกไทยหรือว่าเราเรียกกันสามเกลอนั่นเองนะคะให้มีลักษณะกลิ่นหอม ก็คือกระเทียมสุก ไฟเนี่ยปรับใช้ได้ตามชอบนะคะขึ้นอยู่กับว่าเตาของแต่ละบ้านเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะคะ ถ้าไฟอ่อนเกินไปก็เร่งถ้าไฟแรงเกินไปก็เบานะคะ นี่ ก็จะเริ่มเดือด เริ่มมีกลิ่นหอม จากข้างๆกระทะก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ กลิ่นหอม ของตัวพริกไทย ตัวรากผักชีของเรานะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าว150 กรัมนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมคะน้ำตาลเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นก้อน เราจะใช้น้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ประมาณเศษ1/4นะคะใส่ลงไปค่ะ เพื่อช่วยให้เขาเนี่ยได้ คลายตัวได้เร็วขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่เกลือค่ะ1/8นะคะ1/8ช้อนชาค่ะเราจะเพิ่มความหอมด้วยตัวน้ำปลานะคะ1ช้อนชาครึ่งค่ะ นะคะตอนนี้เนี่ย เราจะได้กลิ่นหอมของตัวน้ำปลาตัวสามเกลอแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ เราจะเคี่ยวไปจนเหนียวนะคะดูว่าเหนียวตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ตะหลิวของเราเนี่ยดันน้ำขึ้นไปเห็นไหมคะข้างกระทะเนี่ยเขาจะไม่มีอะไรเกาะหรือว่าเห็นไหมคะ ดูว่ายังใช้ไม่ได้ค่ะเห็นไหมคะความเหนียวเขายังน้อยหรือจะวัดจากตรงนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะเขาจะไหลโจ๊กลงมาเนี่ยนะคะแสดงว่าน้ำของเราเนี่ยยังไม่ได้ที่นะคะเรายังเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้ใส่นะคะก็คือแบะแซนั่นเองนะคะ แบะแซเนี่ยเราจะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ เนี่ยค่ะหรือจะใส่แค่ปลายช้อนก็ได้นะคะ ผัดเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตฟองค่ะ เหมือนเดิม ฟองเขาตอนนี้เขาจะมีลักษณะที่ออกมาหยาบ แสดงว่าส่วนผสมของน้ำตาลเนี่ยยังเหนียวไม่ได้ที่นะคะ นะคะ ลักษณะยังใสอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดันนะคะ น้ำของเราเนี่ยค่ะ ขึ้นไปข้างกระทะ เห็นไหมคะ ต่างจากเมื่อสักครู่ค่ะ เพราะเขาเริ่มมีความหนืดขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถเช็คได้เป็นระยะระยะค่ะ ทุกคนจะได้รู้ว่าครั้งแรกตอนประมาณกลางๆแล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยความต่างเขาเป็นอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเริ่ม ติดข้างกระทะมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เราจะเบาไฟลงมานิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำของเราเนี่ยเกือบจะได้ที่แล้วนะคะ เบาไฟให้อ่อนลงเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เนี่ยลักษณะ เริ่มมีความหนืดได้ที่แล้วนะคะ เราจะนำแป้งของเราที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ใส่ลงมาในกระทะเลยนะคะ ใส่ทั้งหมดได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้า ช่วงนี้เนี่ยไฟของเราเนี่ยยังเปิดอยู่นะคะ แต่ว่าใช้ในลักษณะที่ไฟอ่อนค่ะ ผัดคลุกเคล้า ให้ทั่วนะคะ เทคนิคการผัด ให้นำตะหลิวเนี่ยค่ะ ดันมาด้านข้างนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปโดนชิ้นแป้งของเราเกิดแตกหักนะคะ ใครชอบหวานมากกว่านี้สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ ชื่อของเขาเนี่ยกรอบเค็ม แต่เขาไม่ได้เค็มตามชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีรสชาติหวานนำค่ะ แต่เสน่ห์ของตัวนี้คือจะหอมด้วยตัวน้ำปลานะคะ ที่เราใส่ลงไป น้ำปลากับเกลือนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ลักษณะที่ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรียบร้อยค่ะ รูปทรงของขนมขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ เสร็จแล้วเรานำของที่เราได้มาเรียบร้อย ผึ่งใส่ถาดค่ะ เนี่ยค่ะ ผึ่งใส่ถาดนะคะ กระจายให้ทั่วค่ะ ซึ่งเขาจะได้ไม่มีลักษณะที่ติดกันนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับกรอบเค็มของเรานะคะ ซึ่งออกมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะเขาเรียกว่าการบรรจุภัณฑ์อย่างที่บอกคือกรอบเค็มเนี่ยสามารถทำเป็นของฝากได้นะคะ ก็คือใส่ภาชนะแล้วปิดให้สนิทมิดชิดเนี่ยของของเราก็จะเก็บได้หลายวันนะคะ ก็เทคนิคนะคะ ฝากเคล็ดลับนิดนึงว่าการทำกรอบเค็มเนี่ยอันนี้เป็นกรอบเค็มโบราณซึ่งมีลักษณะรสชาติพริกไทยดำนะคะ แต่คุณสามารถนำส่วนผสมอย่างเช่นฟักทองนำมาบดรวมกับแป้ง คุณก็จะได้เป็นกรอบเค็มฟักทองนะคะ หรือกรอบเค็มเผือก ซึ่งอยู่ว่าคุณนำวัตถุดิบในท้องถิ่นเนี่ยนำเข้ามาเป็นส่วนผสม คุณก็จะได้กรอบเค็มลักษณะนั้นๆนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยค่ะ ฝากติดตามเพจของเราโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา จังหวัดนครปฐม สามารถรับชมได้ทาง Facebook YouTube นะคะ กับเรียนรู้ทำกินสร้างอาชีพค่ะ วันนี้นะคะ ครูยาขอบพระคุณมากค่ะ